กำลังสิเขา safe
ไปสร้างบักฟอบดักเซฟไหม
เออ
บักปลา ปลาเล่าไหม
จะได้เข้า safe ไหมเนี่ย
เนี่ยวิ่งมาฝั่งนี้ดิถ้าใครจะเข้า safe อ่ะ
อ่า
ฮัลโหลฮัลโหลวิ่งไปเลยเดี๋ยว cover ให้ วิ่ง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 ลงวิ่งลงเลย
วิ่งเข้าหน้ามาเลย้เนี่ยตอนเนี้ย
โอ มันวิ่งเข้าไม่ได้แล้ว
มันจะออกเว้ยมันจะออกเว้ย
ถ้าเข้าไม่ได้ดีเลยนะถ้าเข้าไม่ได้ดีเลยนะ
เนี่ยข้างหน้า safe เต็มเลยอ่ะ เข้าไป กูจะเข้า safe กัน โอ้ยตกใจนึกว่ามันยิง มาสิดักเหรอดักเหรอ
มาเยอะ มันดักมันดัก
ดิ้นเลยครับดิ้นเลย
ดักเหรอดักเหรอเนี่ยเราก็มีเยอะเรามีเยอะกว่ามันอีก กูดันเข้าไปเลยได้ไหมเนี่ย
ผมจะสอบผม
ดูแคนหน่อยสัตว์ นี่ดัก safe เหรอดัก safe ดัก safe เหรอ
ปืนกลนะ
ดัก safe ไอ้สัตว์ อ่านชื่อเรียงตัวด้วยเนี่ย
ดิ้นเลยตัวโต้ดิ้นเสียไหม
ดูชื่อแล้วเนี่ยอัดคลิปดูชื่อด้วยเนี่ย นครลาว นครลาวเนี่ย นครลาวกับปานิกเนม
อ่า
แล้วก็นี่ตวง มาดิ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดักก็ดักเองดักก็ดักเองเด้อ ว้ายอดแดก <laughs> เข้าเลยเข้าเลยเข้ายังเข้ายัง
เลือดขึ้นเลยจริงไหม
โอ้ยไม่ใครช็อตไม่ใครช็อต
เต้เต้ไม่เต้
อืม
ดัก safe ไหนใครดัก safe เมื่อกี้ใครยิงกู กูอ่านชื่อด้วย อัดเป็นคลิปเลย ดัก safe โดนแบนปะ
โดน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 
มึงเสร็จ ชักบินเหรอ ชื่ออะไรวะ นี่ไง บักดินบักดิน อ่านชื่อแล้วมึง ป่านิกเนม แล้วก็อะไรเนี่ย อันนี้แคนเรา <laughs> นครลาวอีกตัวเนี่ย
ดับบี้ด้วยดับบี้ด้วย
ไอ้ด็อบบี้มาลองแคนเนี่ย
เอาแหละแบนมาเลย แบนพี่เขาเลย ดับบี้
อืม คนละครึ่งคนละครึ่ง
เพื่อนบอกว่าแคนเราเจ๋งอ่ะ
ไออาร์ม
ว่า
เจ้าอยู่ถือเตะออกจากแค่นแล้วเอ้ยพวกนั้นเจ้าอยู่ถือแบนแล้ว GM เต้ยนะจีแบน
<coughs> คุย
ตกลงมึงแคนใครวะฮะ
เออได้ข่าวว่า แคนมึงเจ๋งเหรอมันบอกว่าอย่างเงี้ยนาย
ก็แล้วแต่ กูอยู่ส่วนตัวเว้ย
บักได้เมาอ่ะบักได้เมา
เนี่ยบักยังว่าเนี่ยแคนม่วง
ใครอยู่ข้างนอกดิส
อ่ะ
ใครอยู่ข้างนอกดิสมาให้ทีดิ
เขียนไปแล้วบอกว่า GM เต้ยจะไปแบนมัน
มันไอคนนครลาวมันยิงใน safe ใช่ปะ ที่มันยิงพี่อะ ไปยิงใน safe ได้ปะเนี่ย มันบอกว่าหงายไปสองรอบอะ พี่ดอบบี้ อยู่ปะ มันยิงใน safe ใช่ปะ
ใช่ใช่มันยิงใน safe
โอเค
หงายมันสองทีเลย มองหาจนไม่เจอ
คลิปนี้ถึงแอดมินแน่ <laughs>
ฟังเพลงครับฟังเพลงครับ ใครเข้ามานี่สีสองรักนี่ สีสองรักนี่
ซัมดองเองซัมดองครับ
กลับหัวแล้วนะ
มีใครอยู่นอก safe ไหมฮะ ออกไปดักยิงแม่งงี้ ดักยิงกูอยู่นั่นแหละ เฮ้ยชุดเต็มโหทศกัณฐ์เนี่ย
เพลงมันบ่เพลงมันบ่
มีใครอยู่ข้างนอกไหมสักทีดิหมั่นไส้เหลือเกิน เอาของไปเก็บก่อนเดี๋ยวมา จะดักยิงไหม
ไอ้อาม
เอาคนละบังเกอร์เปล่า
มามา
เอาปืนทีมไปเลยนะ
ตั้งบังเกอร์1-1เลยเปล่าคนละบังเกอร์ไปเลย
ไหนมันอยู่ไหน
นั่นน่ะนั่นน่ะอยู่โน่นน่ะนครลาว
ไม่ใช่ไอ้ป่านิกเนมอ่ะ
ป่านิกเนมดิดไปแล้ว
มันนิดหนีแล้วมันนิดหนีแล้ว มันขี้กาก
เพื่อนเราดีกว่าโหดิดสกาย ไปแล้วไปแล้วเว้ย ไม่ปากดีแล้วเหรอ
ทำดองนี้ไปเก็บของทำดองนี้ไปเก็บของเฝ้าให้หน่อย
เคยหัวคุณน้ำเหี้ยเลยยิงแม่งนะเว้ย ลง
ไอตัวที่ปากดีเมื่อกี้มันวิ่งไปนู่นแล้วอะวิ่งไปตรงซัมดองอะ
ทำดองรีบเก็บทำดอง
พอกูยิงบางทีตายซะเนาะ
บอกได้ละ
หน้าเซิร์ฟหน้าเซิร์ฟพี่มาฟังให้หน่อย
ทำดองโดน
มันอยู่ข้างล่างอะซัมดองยิงเลย เอาซัมดองโดนยิงนี่หว่า
ทำดองโดนทำดองโดน
แตกมันก็แตก
ไม่หลบแบบดิจิตอลนะ เปลี่ยนเป็นสไนก่อน สัตว์นครลาว
มึงเห็นไหมบนเขาน่ะเขาเกิดสองตัว
มันอยู่ไหนอ่ะ ที่ไหนวะ
ดูหน้าเซิร์ฟจ้ะ
นะมึงออกสิกูรอยิงอยู่ ออกมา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 
มันอยู่ในพุ่มไหมเหรอวะ
ออกมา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  ออกมาออกมาเร็วออกมาเร็ว รอยิงอยู่เนี่ย ไอ้สัส เข้าเลย
เข้าเลยเข้าเลย
มันเข้าเลยโหกำลังไม่จะออกอยู่แล้วอ่ะ โอ้มันจะออกอยู่แล้วอะไรวะอดเลย
เต้ เต้เต้
เก็บของยังซัมดอง
เต้เต้ยิงครับ
เก็บของรีบแล้วครับ
ไม่ออกว่ะอะไรวะ สาดักรอยิงอยู่เนี่ยแม่ง
ฮัลโหลไปละเดี๋ยวมา
มาใหม่ดิมาใหม่ดินครลาวมาใหม่ดิ โอ้อะไรวะ
มาแม่อาม
ไอ้สัตว์ดักยิงกูนะ เฮียนี่ยิงจังเลยต้องแบนในทีเนี่ย จำชื่อมันไว้
ยังไง
ใครก็ได้ไปยิงนครลาวทีดิ ไปชาร์จมันอะ
นครรามมันออกนอกเซฟแล้วไง
นั่นอะมันอยู่มันเข้าเข้าออกออกอยู่น่ะ โอ้อะไรวะ
คือตอนนี้ครับ CPU ตัวใหม่ที่ผมเอามา คือมันเป็นอาคารเดิมเลย <laughs> แล้วทีนี้ ผมลองตอนแรกผมเอามาใส่เครื่องนี้แล้วมันพัง ก็เลยลองสลับ CPU กัน ซึ่งตัวนี้เป็น CPU ตัวที่ FX นะเป็นรุ่นเดียวกัน แต่ว่าผมลองสลับเอามันมาใส่